เข้ามาแล้วครับพี่น้องสวยสวยครับนี่ครับด้านเทิงเพิ่นก็ตกแต่งแบบลายผ้าขาวม้าครับพี่น้องนี่ครับเป็นแบบกลมๆเนาะโอ้โหเก๋ไก่ครับมารอบนี้โอ้โหเป็นลายผ้าขาวม้าสุดยอดจริงๆสุดยอดไอเดียนะพี่น้องนี่ครับช่างคิดได้เนาะโอ้โหป้าพี่น้องนี่ครับงามเพิงนะครับนี่ครับมุมนี้ก็สวยงามครับโอ้โหสุดยอดไอเดียนะครับนี่ครับป๊าดตรงนี้ก็มาตกแต่งใหม่นะครับซึ่งเบานัดมาเดือนก่อนไม่มีนะครับเป็นลายผ้าขาวม้าเป็นโคมไฟครับโอ้โหสุดยอดไอเดียของคนไทยเนาะตรงนี้ก็เป็นโคมไฟก็เป็นลายผ้าขาวม้าครับนำผ้าขาวม้ามาทำเป็นโคมไฟแล้วก็นำมาห้อยครับอือหือโอ้โหสวยจริงๆครับพี่น้องครับด้านเตอร์ก็เป็นทางเท้านะครับเป็นด้านหน้าห้างครับด้านพูดพี่น้องนะครับสวยสวยครับนี่ครับอือหือนี่คือย่านพร้อมพงษ์นะครับออกมาแล้วครับด้านนี้ก็เป็นห้างเอ็มคอเทียครับวันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเพิ่นก็เข้าไปที่ห้างเอ็มคอเทียครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหสวยจริงๆว้าวรูปทรงสวยงามเก๋ไก๋ครับพี่น้องนี่ครับด้านนี้ก็เป็นห้างเอ็มคอเทียครับก็มีสองตึกเนาะก็เป็นซ้ายขวาครับเป็นตึก A แล้วก็ตึก B ครับสวยสวยครับด้านนี้ก็เป็นพื้นที่สีเขียวครับพี่น้องนะครับด้านนี้ก็เป็น บี ที เอส พร้อมพงษ์ครับปาดว้าววันนี้มาเจอคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลจากฝูงของพรีเมียร์ลีกครับพี่น้องนะครับแหมใส่เสื้อลิเวอร์พูลแล้ววันนี้เราจะเจอปืนใหญ่ไหมเนาะ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นทางลง โอ้โห ส่วนมากย่านนี้คนมาเที่ยวส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ ย่านพร้อมพงษ์นี่ครับพี่น้องนี่ครับเต็มด้านนี้ก็เป็นห้าง เอ่ออันนี้ อ๋อด้านนี้เป็นห้างเอ็มโพเรียมครับพี่น้องนี่ครับเอ็มโพเรียม ขอกราบทักทายสบายดีเด้อครับ เอฟ ซี เด้อ ทั้งสองฝากฝั่งทั้งที่อยู่ในเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้าครับคนไทยคนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาหา ส่งความรุ่งเรืองครับย่านพร้อมพงษ์ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง high season เนาะ คนก็ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยสู้มือครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปเอ็มโพเรียมเลี้ยวขวาก็ไปเอ็มคอเทีย มองนี้ก็มี สาม เอ็ม นะครับมีเอ็มโพเรียมเอ็มคอเทียแล้วก็เอ็มสเฟียครับ ตรงนี้ก็มี สาม เอ็ม นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ โอ้โห ไฮโซหรูหราพี่น้องเอ้ยดีครับ เป็นทางเสริมเป็นพื้นที่สีเขียวเนาะนี่ครับ การเตอก็ไหลสายไฟ สั่งสวยงามซะเหลือเกินครับ ตรงนี้ก็น่ามาเที่ยวชมเนาะ แต่ห้างนี้บ่าวนัทไม่เคยเข้าไปเลยนะครับ ถ้า เอฟ ซี พันธุ์แท้เนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปก็จะรู้ว่าห้างนี้ไม่เคยเข้าไปเลยครับ ห้างเอ็มโพเรียมเนี่ยครับ เบื้องแล้วก็ไฮโซหรูหราเกินไปเนาะ <laughs> แต่ถ้าเป็นห้างไอคอนสยามนี้ไปเที่ยวเหมือนไปบ้านนะครับ เอา บัดนี้เข้าไกล จะไปพูดครับไปทางเอ็มสเฟียร์เนาะพี่น้อง เอ็มสเฟียร์เอด้านทางเข้านี่สวยจริงๆด้านนี้ก็เป็นลิฟต์โดยสารครับ เป็นลิฟต์ครับ ว้าวสวยจริงๆหน้าหนาวลมก็เย็นจ้อยๆครับพี่น้องนี่ครับ สวยสวยครับ เอ็มโพเรียมนะครับ บ่าวนัทชอบจริงๆนะครับ เมืองไทยนะครับ การเดินทางไปมาก็ง่ายครับ มองนี้ก็อยู่เคอร์ บี ที เอส นะพี่น้อง ลงมาปุ๊บก็ไปเที่ยวได้ปั๊บครับนี่ มารอบนี้ตกแต่งใหม่ครับอันนี้ก็เป็นของศุภาลัยครับพี่น้องครับ ว้าว สวยจริงๆครับพี่น้องครับ ของศุภาลัย โอเรียนทัลเนาะ สุขุมวิทสามสิบเก้าครับ คิดว่าน่าจะเป็นพวกเอ่อ คอนโดหรือว่าโรงแรมครับนี่ครับ ถ้าใครมีเงินก็ขอเชิญมาพักนะครับอยู่ที่ สุขุมวิทสามสิบเก้านะครับของศุภาลัยครับเบื้องแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็น ไม่มั่นใจ คิดว่าน่าจะเป็นคอนโดเนาะ ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญมาซื้อครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับของศุภาลัยครับ โอ้โห แต่ถ้าช่วงค่ำมองนี้เพิ่นก็จะเปิดไฟนะครับก็จะสวยงามครับ ด้านเทิงก็เป็นสวนลอยฟ้าครับ อยู่ที่ชั้นห้านะครับ โอ้โห สวยจับเจอสวยจับใจพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ซับเพิงนะครับ ด้านเทิงก็เป็น บี ที เอส ครับ ลมแรงจริงๆหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวก็ค่ำเร็วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ด้านเตอก็สวยงามครับพี่น้องครับซ้ายขวาก็เป็นพื้นที่สีเขียวเป็นต้นไม้ครับ ด้านขวานี่ก็เป็นทางเสริมครับ เป็นทางเสริมต้นไม้ครับ ด้านเตอก็เป็นทางเท้าที่สวยงามครับโอ้โห ด้านซ้ายมือลงไปแล้วก็จะเป็นสวนเบญจสิรินะครับ ว้าวพี่น้อง งามเพิ่นนะครับด้านพูนก็เป็น เอ็มสเฟียร์ครับ โอ้โหสวยจริงๆ น่ามาเที่ยวชมพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สวยจนชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับเป็นชาวต่างชาติก็มาถ่ายรูปนะครับพี่น้อง อือหือ เอา อย่างต่อเนาะ มารอบนี้ พวกต้นไม้นี่ก็เป็นสีเขียวครับแต่ถ้าบ้านบารัตจะห้องว่าสีแหวครับพี่น้องครับซ้ายขวาก็เป็นต้นไม้นะครับ ตรงกลางก็เป็นเสา บี ที เอส ครับ ด้านนี้ก็เป็นสวนเบญจสิรินะครับ ตรงนี้ก็ เหมาะแก่การมาออกกำลังกายครับพี่น้อง ช่วงค่ำเนาะกับสวงเสาครับ นี่ครับเป็นสวนเบญจสิริ เป็นพื้นที่สีเขียวครับสวยงามครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ไหลสายไฟเนาะ อ๋อแต่มารอบนี้ เสาไฟก็ยังไม่ได้มีหลอดไฟครับ ซึ่งบ่าวนัดมาเดือนก่อนก็เป็นแบบนี้เนาะแต่มารอบนี้ก็ยังไม่มีเสาไฟนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นเสาไฟกินรีนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีหลอดไฟนะครับ เป็นเสาสีเขียวครับพี่น้องนะครับเป็นเสาสีเขียว โอ้โห สวยจริงๆด้านข้างก็เป็นพวกดอกไม้ครับ อือหือ น่ามาเที่ยวชมครับนี่เป็นชาวต่างชาติครับ ชื่อทางการก็คืออุทยานเบญจสิรินะครับ สวยงามครับถ้าสงขามเพิ่นก็จะเปิดน้ำพุนะครับ นี่เป็นผู้สาวมาหาถ่ายรูปครับ ว้าว <laughs> เป็นสาวสวยแต่เป็นสาวไทยนะครับ ด้านนี้ก็ไหลสายไฟครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็ไหลสายไฟนะครับ เอ่อด้านนี้ก็เป็นซอยสุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่งครับ อือหือ เข้ามามองนี้ เย็นตา เย็นเจอนะพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สีเขียวครับนี่อยู่กลางกรุงนะครับ นี่อยู่กลางกรุงย่านคนรวยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ นี่ครับมาแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับสวยบอสวยบอสวยชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปนะครับเป็นฝรั่งครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นร้านอิ่มใจไทยฟู้ดครับร้านอิ่มใจครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดเนาะ เป็นต้นไม้ออกดอกสีชมพู ด้านนี้ก็ขายต้นคูณนะครับแต่ก็ไม่ใช่เนาะ อันนี้ ก็ไม่ใช่ดอกคูณนะครับ ถ้าดอกคูณเสียงแคนก็ต้องที่ขอนแก่นนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับก็เพียงแค่พาพี่น้องมาย่างเที่ยวส้มนะครับย่านนี้ครับ มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงเนาะมาเบิ่งการพัฒนาครับ นี่ครับพี่น้องย่างเต็มครับพื้นก็สวยสวยครับ โอ้โห เข้ามาย่างมองนี้ไม่คิดนะว่าตรงนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับ นึกว่าอยู่กลางป่ากลางเขาครับพี่น้องนะครับเพราะว่าร่มรื่นมากครับนี่ครับ ซ้ายขวาก็เป็นต้นไม้นะครับโอ้โห ก็ขอยกให้ตรงนี้ เป็นทางเชื่อมแห่งต้นไม้ครับพี่น้องหรือว่าสกายวอล์กแห่งต้นไม้นะครับนี่ครับ เขียวครับพี่น้อง โอ้โหสวยจริงๆครับพี่น้องครับ ว้าวนี่ครับ อันนี้บอกนัดคิดว่า ต้นนี้คิดว่าเป็นดอกพุธเนาะเป็นดอกพุทธรักษาแล้วครับคงใช่นะครับ นี่ครับเป็นน้องหมาครับ <laughs> เป็นน้องหมาน้อยครับพี่น้อง <laughs> เป็นน้องหมาน้อย <laughs> ยานกัดครับ <laughs> ป๊าด มารอบนี้เหมือนอุโมงค์ต้นไม้นะพี่น้องนี่ครับเขียวเขียวครับนี่ครับ มารอบนี้เหมือนอุโมงค์ต้นไม้เลยครับนี่ครับ โอ้โห ร่มรื่นจริงๆก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับยางเต็มครับ ว้าว ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องครับ ด้านทางเข้าเอ็มสเฟียร์ก็เป็นต้นไม้ครับนี่ครับ ป๊าดน้องพี่น้องเป็นสีแหวครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆ คนหลายเพิงเนาะ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นต้นไม้ครับพี่น้องครับ มารอบนี้ร่มรื่นจริงๆ เกาะกลางก็เป็นต้นไม้ถ้าตรงไปพ้นก็เป็นหน้าหน้าเป็นหน้าหน้าเป็นอโศกเนาะพี่น้องตรงไปนะครับ ด้านนี้ก็เป็นห้างเอ็มสเฟียร์ครับ ด้านเตอร์ก็ไหลสายไฟครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าเอ็มสเฟียร์ บางคนก็เอาน้องหมามาเนาะเอาน้องหมามาเดินเล่นครับ ตอนนี้ก็เป็นร้านอาหาร ตอนนี้ก็เป็นอาหารญี่ปุ่นเนาะพี่น้องครับ สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ <laughs> ก็มีน้องหมามาด้วยเนาะนี่ครับ <laughs> นี่ครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องสวยสวยครับนี่ครับ ด้านเทิงเพิ่นก็ตกแต่งแบบลายผ้าขาวม้าครับพี่น้องครับ แบบกลมๆเนาะโอ้โห เก๋ไก๋ครับมารอบนี้โอ้โห เป็นลายผ้าขาวม้า สุดยอดจริงๆสุดยอดไอเดียนะพี่น้อง นี่ครับ ช่างคิดได้เนาะ โอ้โห ป้าพี่น้องนี่ครับ งามเพิงนะครับนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับโอ้โห สุดยอดไอเดียนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็มาตกแต่งใหม่นะครับซึ่งเบานัดมาเดือนก่อนไม่มีนะครับ เป็นลายผ้าขาวม้าเป็นโคมไฟครับ โอ้โห สุดยอดไอเดีย ของคนไทยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นโคมไฟก็เป็นลายผ้าขาวม้าครับ นำผ้าขาวม้ามาทำเป็นโคมไฟ แล้วก็นำมาห้อยครับ โอ้โหสวยจริงๆครับพี่น้องครับ ด้านเตอร์ก็เป็นทางเท้านะครับ เป็นด้านหน้าห้างครับด้านพูนพี่น้องนะครับสวยสวยครับนี่ครับ อือหือ สุดยอดไอเดียเนาะ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างครับด้านนี้ ทางเสริมเพิ่นกาแบบสีสีครับพี่น้องครับสวยงามครับเป็นทางเชื่อมแบบสีสีนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะครับนี่ครับ โอ้โหเป็นทางเชื่อม เปลี่ยนสีได้ครับ ทางขึ้นไปพุ่นก็จะเป็นชั้นสามชั้นสี่เนาะเป็นชั้นอีเกียนะครับ ด้านบนขึ้นไปก็จะเป็นอีเกียครับ อ้อโทนสีแดงครับสวยสวยพี่น้องครับ รูปแบบห้าง ก็แบบวินเทจเนาะนี่ครับ ก็ ปูนนี้ก็ ยังเป็นสีปูนนะครับ ด้านข้างด้านเสาก็เป็นสีปูนนะครับ ออกแบบวินเทจนะครับพี่น้องนี่ครับสวยสวยเก๋ไก๋เนาะนี่ครับ ด้านเตอร์ก็เป็นพวกร้านขายของครับ ก็มีผ้าขาวม้าครับมาตกแต่งเนาะนี่ครับ อือหือ ก็มีหลากหลายเมนูนะครับถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเชิญนะครับขอเชิญมาหากินข้าวนะครับ ร้านบัตเตอร์เบียร์ครับ โอ้โหน่ามากินข้าวเนาะนี่ครับ ก็มีแปลกเจอด้วยพี่น้องว่ามงนี้ทำไมชาวต่างชาติถึงชอบมาครับเพราะว่าเข้ามาเทมงนี้ก็มาง่าย ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยร้านอาหารนะครับ แหมด้านนี้ก็ใส่เสื้อแมนยู ใส่เสื้อแมนยู เบื้องแล้วก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับก็ปะปนกันนะครับ แต่เบื้องหน้าตาแล้ว ชาวต่างชาติก็จะเยอะกว่าคนไทยนะครับ ย่านพร้อมพงษ์นะครับพี่น้องนะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านทองสมิธร้านลิมิเต็ดนะครับ แต่ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ เป็นชาวต่างชาติครับเต็มครับ นี่ครับพี่น้อง เอา บัดนี้ก็จะขอพาไปที่ด้านหน้าห้างเนาะไปย่างชมภาพบรรยากาศนะครับที่ด้านหน้าห้างนะครับ สวยจริงๆครับ โอ้โห ออกมาแล้วครับ เป็นผู้สาวสาวหมวยมากับแฟน แต่บอนัสชอบตรงนี้จริงๆครับเก๋ไก่เนาะ นำผ้าขาวม้ามาตกแต่งครับ นี่ครับด้านนี้ก็ทำแบบโคมไฟครับแต่เป็นผ้าขาวม้านะครับ โอเค บัดนี้ก็จะลงไปที่ด้านหน้าห้างนะครับ ไปย่างชมภาพบรรยากาศนะครับ ขอแผนกล้องนี้แป๊บครับก็เป็นชาวต่างชาติเนาะเกรงใจครับ โอเค นี่พี่น้อง ดันเตอร์นี่ครับไหลสายไฟนะครับนี่ครับ ไหลสายไฟครับสวยสวยครับ แต่มารอบนี้ เสาไฟก็ยังไม่มีหลอดไฟนะครับเป็นเสาไฟสีเขียวครับพี่น้องนะครับ เป็นต้นเสาไฟสีเขียวนะครับนี่ครับเป็นเสาสีเขียวแต่ก็ยังไม่มีหลอดไฟก็คิดว่าคงเป็นเสาไฟกินรีนะครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นดอกกล้วยไม้ครับเป็นดอกกล้วยไม้ โอ้โห แท็กซี่สแตนครับ ด้านทางเข้าหน้าห้างเป็นด้านล่างครับนี่ครับ เอ็มสเฟียร์เข้าไปแล้วก็จะเป็นร้านอาหารครับพี่น้องนี่ครับ แต่ถ้าคลิปนี้พูดมากก็ต้องขอโทษนะครับ <laughs> ก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์เนาะบอกว่าไม่อยากให้พูดมากนะครับ <laughs> แต่มาแล้วมันก็อดไม่ได้พี่น้องเอ้ย อดบอกไม่ได้เนาะ <laughs> มันอยากพูดนะครับ <laughs> ถ้าตรงไปก็เป็น นานาอโศกครับ เมื่อไหร่เนาะตรงนี้จะมีหลอดไฟเนาะ คงจะเก๋ไก๋นะครับ จุดรับส่งลูกค้า ยางเต็มครับ ที่เดินนี้ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ ตรงไปก็จะเป็นนานาเป็นอโศกครับพี่น้องดอนพูนครับ ด้านนี้ก็เป็นคานตันครับเก๋ไก่สวยงามเนาะคานตัน แล้วก็ เอส สามหนึ่งครับ ครับ เอส สามหนึ่ง หรือว่าสุขุมวิทสามสิบเอ็ดครับ หล่อจริงๆ นี่ครับพี่น้องเบิร์นะครับ เป็นสีแฮวเนาะนี่ครับ โอ้โห เหมือนอยู่กลางป่ากลางเขานะครับ เป็นพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่สีแฮวครับพี่น้องครับสาวหมวยครับ งามเด้ครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้กาต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับถ้าผู้เลอชอบเจอชอบใจกาต้องขอฟอลไลค์ฟอแซ่นะครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการไปหาถ่ายคลิปเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับเอออันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะ
ฝั่งนี้
เป็นใบแบบกลมๆคล้ายใบโพธิ์นะครับแต่ก็ไม่ใช่นะครับโอ้โหอีกแล้วบ่าวนัท <laughs> กล่าวลาแล้วก็จบคลิปนี้ลงนะครับโอ้โหสวยจริงๆห้างเอ็มสเฟียร์คนเต็มครับพี่น้องนี่ครับโอเคนะครับ bye bye เดี๋ยวถ้าพูดต่อเดี๋ยวคลิปยาวเนาะ <laughs> สวยจริงๆ